สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อมูลชุดใหม่มาเจาะลึกกันนะฮะ เป็นผลสำรวจที่เอ่อน่าสนใจมากครับ ครอบคลุมหลายเรื่องเลย ทั้งไลฟ์สไตล์ความสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อม การใช้เทคโนโลยีต่าง
ค่ะ ก็เป็นข้อมูลที่หลากหลายดีนะคะ
ๆ ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะมีอะไรซ่อนอยู่ในข้อมูลชุดนี้บ้าง มีอะไรน่าสนใจ มีแนวโน้มอะไรที่เราพอจะจับได้บ้าง มีจุดสังเกตอย่างหนึ่งคือข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยมาจากคนที่อยู่ทางภาคเหนือของไทย
อ๋อ ค่ะ
อย่างเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน พะเยา ตาก อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งบริบทตรงนี้ก็น่าจะสำคัญนะ เวลาเราตีความข้อมูลบางอย่าง
ใช่ค่ะ อาจจะมีผลต่อมุมมองบางเรื่องได้
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มที่เรื่องใกล้ตัวก่อนเลย ไลฟ์สไตล์
ค่ะ
ดูเหมือนว่ากิจกรรมยามว่างหรือว่างานอดิเรกของผู้ตอบเนี่ยหลากหลายมากๆเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ก็มีตั้งแต่แบบฮิตๆเลย ฟังเพลง ดูหนัง ดูซีรีส์
ค่ะ อันนี้ปกติเนอะ
ใช่ครับ แต่ก็มีไปถึงปลูกต้นไม้ ทำสวน
อ่าฮะ
หรือแม้แต่เล่นกีฬาทำอาหารก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ก็ถือว่าครอบคลุมกิจกรรมหลายอย่างเลยนะคะ ความหลากหลายนี้เอ่อมันก็สะท้อนไปถึงข้อมูลพื้นฐานอื่น ๆ ด้วยนะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างพวกน้ำหนักส่วนสูงนะคะ คือมีช่วงที่กว้างมากเลยตั้งแต่แบบตัวเล็ก ๆ หน่อย สามสิบเก้า กิโลสูง ร้อยหกสิบ ไปจนถึง เก้าสิบหก กิโลสูง ร้อยแปดสิบสอง ก็มี
โห กว้างจริงด้วย
ค่ะ หรือแม้แต่กรุ๊ปเลือด เอ บี โอ เอ บี มีครบเลย มันก็ทำให้เห็นว่าเออคนที่มาตอบนี่เขาก็แตกต่างกันจริง ๆ นะคะ
ครับ แล้วเรื่องสุขภาพล่ะครับ การใช้ชีวิตประจำวัน มีอะไรเด่นๆไหม
เรื่องออกกำลังกายอืมหลายคนก็ยอมรับนะว่าอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำขนาดนั้น
อ๋อ ครับ
แต่ก็มีกลุ่มที่เขาก็เคลื่อนไหวร่างกายอยู่เรื่อย ๆ นะคะ เช่นเดินเร็ว เล่นกีฬาเป็นทีม ปั่นจักรยาน
อืม ก็ยังมีกลุ่มที่ active อยู่
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องนอน ชั่วโมงการนอนนี้ส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง หรือไม่ก็ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
ครับครับ เป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่น่าจะเป็นกัน
ค่ะ แต่ก็มีนะบางคนที่แบบนอนน้อยกว่า ห้า ชั่วโมงก็มี หรือคนที่นอนยาวๆเกิน แปด ชั่วโมง ก็มีปนๆกันไป
แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะครับ เขาเน้นทานอะไรกันเป็นพิเศษ
ข้อมูลบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสัตว์แล้วก็ผักผลไม้ค่ะ ที่ทานบ่อยสุด
อ๋อ ครับ
มีส่วนน้อยเหมือนกันที่บอกว่าเน้นอาหารทะเลหรือพวกอาหารแปรรูป
ครับผม ส่วนสุขภาพโดยรวมนะครับ มีโรคประจำตัวอะไรกันเยอะไหม
อันนี้น่าสนใจค่ะ คือหลายคนบอกว่าไม่มีโรคประจำตัวนะ
อ๋อ ดีเลยครับ
แต่ก็มีกลุ่มที่มีภาวะอย่างภูมิแพ้ หรือความดันโลหิตสูงอยู่บ้างเหมือนกันค่ะ
ครับผม โอเค จากเรื่องไลฟ์สไตล์ส่วนตัว ขยับมาดูเรื่องสิ่งแวดล้อมกันบ้างดีกว่า ประเด็นนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เอ่อ หลายคนให้ความสำคัญนะ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้ความกังวลหลักๆ ที่สะท้อนออกมาเลยนะ คือมลพิษทางอากาศ
อ่า อันนี้เข้าใจได้เลย โดยเฉพาะถ้าข้อมูลมาจากทางเหนือ
ถูกต้องค่ะ อาจจะเชื่อมโยงกับปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ค่อนข้างรุนแรงในพื้นที่นั้นได้โดยตรงเลย
ครับ นอกจากมลพิษทางอากาศ มีเรื่องอะไรอีกครับที่เขากังวลกัน
ก็มีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภัยธรรมชาติ แล้วก็เรื่องการจัดการขยะค่ะ
อืม มีจุดไหนที่แบบหลาย ๆ คนมองเห็นตรงกันเป็นพิเศษไหมครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงรอบตัว
มีค่ะ ชัดเจนเลยคือหลายคนสังเกตเห็นสภาพอากาศที่แปรปรวน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ภัยธรรมชาติที่รู้สึกว่ามันบ่อยขึ้นหรือรุนแรงขึ้น คือการที่คนในพื้นที่เขารับรู้ตรงกันแบบนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณนะคะว่าผลกระทบของ climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ย มันเริ่มชัดเจนขึ้นในระดับท้องถิ่นแล้วจริง ๆ
น่าสนใจครับ แล้วเรื่องการจัดการขยะล่ะครับ เขาจัดการกันยังไงบ้าง แตกต่างกันไหม
ต่างกันพอสมควรเลยค่ะ คือมีตั้งแต่คนที่แยกขยะรีไซเคิลจริงจังเลยนะ
ครับ
บางคนก็เอาเศษอาหารไปทำปุ๋ยหมักก็มี แต่ก็ยังมีส่วนที่เอ่อทิ้งรวมไปเลยทั้งหมด
อ๋อ ก็คือมีหลายระดับเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งรูปแบบที่มันต่างกันเนี่ย มันอาจจะสะท้อนหลายอย่างนะ ทั้งระดับความตระหนัก ความรู้ความเข้าใจหรือแม้แต่การเข้าถึงระบบจัดการขยะในแต่ละพื้นที่ มันอาจจะไม่เท่ากัน
เข้าใจเลยครับ โอเค มาถึงประเด็นสุดท้ายกันบ้าง เรื่องเทคโนโลยีกับวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวัน แอปพลิเคชันที่ใช้กันบ่อยๆ นี่ ส่วนใหญ่เป็นแอปประเภทไหนครับ
จากข้อมูลที่เห็นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแอปที่เอ่อช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันนะคะ
เช่น
เช่น แอปพยากรณ์อากาศ อันนี้คงใช้กันเยอะ
ใช่ครับจำเป็นมาก
แอปเกี่ยวกับสุขภาพ พวกติดตามการออกกำลังกาย การนอนอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับ
แล้วก็แอปเกี่ยวกับการเดินทางค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนนะว่า คนต้องการข้อมูลแบบทันทีทันใด แล้วก็ใส่ใจเรื่องสุขภาพกันมากขึ้น
ครับ แล้วความสนใจด้านวิทยาศาสตร์ล่ะครับ มีหัวข้อไหนที่แบบฮิตเป็นพิเศษไหม
หัวข้อที่คนสนใจก็หลากหลายเลยค่ะ อย่างเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เราคุยกันไปตะกี้ก็มีคนสนใจเยอะ
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ หุ่นยนต์ ชีววิทยาการแพทย์ แล้วก็เรื่องอวกาศก็มีคนสนใจค่ะ
อืม ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสปัจจุบันทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่สังคมกำลังให้ความสนใจอยู่แล้ว
คำถามสำคัญคือ แล้วเขาไปหาข้อมูลเรื่องวิทยาศาสตร์เหล่านี้มาจากไหนครับ อันนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ อันนี้น่าสนใจจริง ๆ ข้อมูลชี้ว่าแหล่งข้อมูลหลักๆ เลยนะ คือสื่อสังคมออนไลน์ หรือโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ Facebook Twitter อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกแหล่งคือช่อง YouTube
YouTube อืม
ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุดที่เอ่อ น่าขบคิดต่อนะคะ
น่าขบคิดต่อยังไงครับ หมายถึงว่า
หมายถึงว่าการที่เราพึ่งพาแพลตฟอร์มอย่างโซเชียลมีเดียหรือ YouTube เป็นหลักเลยเนี่ย ในการรับข้อมูลวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะหัวข้อที่มันซับซ้อนมาก ๆ อย่างการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือว่า เอ ไอ ที่มันต้องการความเข้าใจในรายละเอียดบริบทที่มันลึกซึ้ง
ครับ
มันก็อาจจะนำไปสู่คำถามได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความถูกต้อง ความครบถ้วนของข้อมูล หรือความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปได้ง่าย ๆ นะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมันเร็ว มันย่อยง่ายก็จริง แต่ความลึก ความถูกต้องอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นสรุปแล้ว จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย เราพอจะเห็นภาพรวมอะไรบ้างครับ จากผลสำรวจชุดนี้
อืม ภาพรวมที่เห็นชัดๆ เลยนะคะ คือความหลากหลายของผู้คน ทั้งในแง่ไลฟ์สไตล์ความแตกต่างทางกายภาพ แล้วก็เห็นความตระหนักที่ค่อนข้างสูงนะ เกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องมลพิษทางอากาศกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป
ครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเชื่อมโยงกับประสบการณ์ตรงของคนที่อยู่ในภาคเหนือ
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็เห็นการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันที่เน้นความสะดวกสบายกับเรื่องสุขภาพ และที่สำคัญคือเห็นการพึ่งพาแพลตฟอร์มดิจิทัลอย่างโซเชียลมีเดียกับ YouTube มาก ๆ เลย ในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์
ครับผม
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อเลยค่ะว่า การพึ่งพาแพลตฟอร์มที่เน้นความเร็ว เน้นการแชร์ เน้นไวรัลเป็นหลักเนี่ย ในการทำความเข้าใจประเด็นทางวิทยาศาสตร์ที่มันทั้งซับซ้อนและต้องการความแม่นยำสูง มันจะส่งผลต่อความเข้าใจในภาพรวมของเรา หรือความสามารถในการรับมือกับความท้าทายเหล่านั้นในระยะยาว ยังไงได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับสำหรับการสำรวจข้อมูลในวันนี้ ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ